วันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2564 เวลา 9 นาฬิกา นายนพพร หนูเพชร นายอำเภอสะบ้าย้อย ปลัดอำเภอสะบ้าย้อย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสะบ้าย้อย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูหา ผู้แทนสาธารณสุขอำเภอสะบ้าย้อย ร่วมให้การต้อนรับนางกัญจนาเกลี้ยงเกลา นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา ผู้แทนสาธารณสุขจังหวัดสงขลา ผู้แทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลาและคณะ ในการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ จำนวน 21 ราย ณ PCU สะบ้าย้อย รพ.สต.ถ้ำตลอด รพ.สต.คูหา รพ.สต.ตาฆอ รพ.สต.เปียน และรพ.สต.โคกตก พร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวัน เพื่อช่วยเหลือให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสร้างขวัญกำลังใจในการดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุข
พ่อ แม่ พี่สาว อ๋อ คนที่สอง พี่สาวอีกคนนึง อัสบูเลาะอ๋อ อัสบูเลาะแล้วคนนี้ใครลูก
สอง
อ๋อ พี่สาว อัสบูเลาะมีพี่สาวหลาย
เคสที่ปกติเนี่ยก็รักษาที่โรงพยาบาลประจำอำเภอได้ แล้วก็ตอนนี้สาธารณสุขก็มีมากกว่านั้น เขามีหมอ สามหมอนะคะที่ดูแลเราอยู่นะคะ แล้วก็สำหรับพวกเราที่เคยเป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์นะคะเราก็จะมีสาธารณสุขจังหวัดนะคะ ร่วมกับพมนะคะพมจใช่ไหมคะนะคะพมจนี่มีตัวแทนจากพมจมานะพมจคือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สาธารณสุขพมจแล้วก็มีกาชาดก็จะยังคงมาเยี่ยมพวกเราอยู่อย่างนี้นะคะ
มันเป็นการแนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่จะมีความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชนนะครับทุกส่วนทุกภาคส่วนก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อยนะครับทุกภาคส่วนก็ ขอบคุณท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับและก็ส่งความห่วงใยไปถึงพี่น้องทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
เบื้องต้นจะประสานทางท่านผอรพสตโคกตกก็ได้ หรือว่ามาประสานผมโดยตรงก่อนก็ได้
ค่ะ
ถ้า
นะคะ
เบื้องต้นเนาะ
ประเด็นคราวที่แล้วมันเรื่องการสื่อสาร
แล้วก็แม่พอกลับแม่แบบท้อ
อ่า
เลยไม่ได้ไปติดต่อที่ไหน
นะ
อยาก รู้สึกว่าดีใจมากค่ะ
ค่ะ
ที่ได้มาเป็น คนไข้ ก็รู้สึก ภูมิใจที่มีพี่ๆคอยช่วยเหลือ
ค่ะ
ในทุกๆด้าน
ค่ะ อืมตั้งแต่ตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่คะ
8 ปี
อ๋อ8 ปีจนตอนนี้17นะคะ ตอนแรกขาเราเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ ตึง
อืม
ตึงเดินไม่ค่อยได้
อืมแล้วตอนนี้เดินคล่องไหมคะ
คล่อง
ค่ะสิ่งหนึ่งที่อยากให้น้องไปบอกต่อกับคนใกล้เคียงนะคะ ในหมู่บ้านก็คือว่าเมื่อหมอนัดให้ไปตามนัดทุกครั้งอย่าละเลยนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตัวตามที่ พี่เขาแนะนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ที่รพสตหรือว่าที่โรงพยาบาลสะบ้าย้อยหรือโรงพยาบาลที่รับรักษานะคะ แล้วก็ความรู้ที่เราได้รับจากการสั่งสอนในวันนี้เราบอกต่อคนอื่น ดูแลคนอื่นด้วย แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ขอบคุณที่เป็นคนดี